แปดพัน โลนะครับ สิ่งที่ทุกคนควรรู้นะครับ ก็
มีเสียงออกมาจากน่าจะ เครื่องนะฮะ
ผมไม่คิดว่าผ้าเบรกด้านหลังมันจะหมดเร็วขนาดนี้มาก่อนนะฮะ โอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kickworamet โอเค วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า Zontes นะ แปดพัน กิโลนะครับผมกลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้คุยกันยาวๆนะครับ แปดพัน โลนะครับ สิ่งที่ทุกคนควรรู้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ สำคัญที่สุดนะครับเบรกนะครับ ผมเจอมากับตัวนะครับ ผมไม่คิดว่าผ้าเบรกด้านหลังมันจะหมดเร็วขนาดนี้มาก่อนนะฮะ ก็โดนไป คือจานเบรกเนี่ยแทบจะสึก กินเนื้อเข้าไปเลย เพราะว่า เอ่อ เนี่ยฮะ มันมีเสียงอาการเริ่มแรกมันมีเสียงคืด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 ที่บริเวณเอ่อ ล้อด้านหลังก่อนนะครับ แล้วผมก็ไปเช็คดู ผมไม่คิดว่าเป็นที่ผ้าเบรก เพราะว่า รถเพิ่งซื้อมาได้แค่สาม สี่ถึงห้าเดือนเองนะครับ มัน เพิ่งผ่อนไปแค่ สี่ถึงห้า เดือน มันไม่น่าจะหมดไวขนาดนั้น แต่พอแกะออกมาดูคือหมดจริงๆนะฮะ เดี๋ยวผมมีรูปให้ดูนะครับ ก็คือ แต่ผมสั่งผ้าเบรกมาใหม่แล้วผ้าเบรกของผมสั่งเป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ คือไม่ใช่ของศูนย์นะครับ ผมกลัวว่า สาเหตุเพราะว่าผมกลัวของศูนย์ มันจะทำให้เขาเรียกอะไร เสื่อมเร็วอีกนะครับ เดี๋ยวลองมา compare กันดูว่าระหว่างของศูนย์กับของญี่ปุ่น เป็นผ้าเบรกของตรงรุ่นนะฮะ เป็นสีผ้าสีแดงๆนะฮะ ส่วนใครอยากรู้ว่าเป็นยี่ห้ออะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับ นั่นแหละก็เดี๋ยว อีกสี่เดือนเรามาดูกัน compare ดูว่าจะหมดเร็วเหมือนกับผ้าเบรกไอ้ติดรถมาหรือเปล่านะฮะ ส่วนด้านหน้าผม ด้านหน้าก็มีนะครับตรงรุ่นเหมือนกัน ด้านหน้าผม เอ่อเตรียมตัวจะสั่งละ มันเกือบจะหมดเหมือนกันนะครับ จากการวิเคราะห์ของผมนะครับ สาเหตุที่มัน ผ้าเบรกมันหมดเร็วเนี่ยก็เป็นเพราะว่า engine brake ของเจ้า Zontes นะครับ มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมันมันน้อยนะฮะสิ่งที่ผม เคยพูดมาตลอดว่า เวลาผ่อนคันเร่งอ่ะ แล้วเครื่องมันไม่ค่อยมันไม่ค่อย down ลงมา ไมล์คันเร่งมันไม่ค่อย down ลงมา เพราะว่า engine brake มันค่อนข้างน้อย มันทำให้เราต้องหยุดรถด้วยการกำเบรก มันก็เลยผ้าเบรกก็เลยน่าจะสึกไว ตามความคิดของผมนะครับ แต่ถ้าใครมีความคิดที่ผิดแปลกไปมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ สิ่งที่ทุกคนควรรู้แล้วก็ควรระวังนะครับ ก่อนที่จะ ถ้ามีเสียง ขูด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 ที่ผ้าเบรกด้านหลังนะ ทุกคนก็สามารถที่จะ เช็คปั๊มหลังก่อนนะครับ
โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเข้าศูนย์กันนะครับผม มา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ ไปขับรถเล่นกันนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงโซนถนนพระรามที่สามนะครับผม เดี๋ยวเราก็ จะเลี้ยวนะครับเข้าไปทาง ถนน เลี้ยวขวาตรงใต้สะพานนะครับเลี้ยวไป ที่เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ถนนสาธุประดิษฐ์นะครับผม ก็เดี๋ยวเลี้ยวไปเลี้ยวตัดตรงสาธุประดิษฐ์เสร็จแล้วก็จะไปถนน จันทร์นะฮะต่อเลย ตอนนี้ก็พาเพื่อนขับรถเล่นนะฮะ โอเค ไหนๆก็ ถ่ายแล้วนะครับแล้วก็จะมารีวิวรถกันนะครับผม ในระยะนะครับ แปดพัน โลแล้วนะครับในส่วนของเจ้า Zontes นะครับกำลังจะไปเข้าศูนย์นะครับครั้งที่สามแล้วนะฮะ รอบแรกพันรอบที่สอง สี่พันเนี่ยรอบนี้คือ แปดพัน แล้ว นะครับ ก็ รีวิวนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็ตอนนี้นะครับตอนเช้าๆเนี่ยตอนที่ผมก่อนไปทำงานอ่ะมันจะเริ่มแบบ มีเสียง ออกมาจากน่าจะ เครื่องนะฮะ ไฟเขียวแล้ว มันเริ่มมีเสียงออกมาจากเครื่องนะครับเสียงแบบ คือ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 เครื่องยนต์นะฮะ ถ้าผมคิดนะฮะมันจะเป็นตอนช่วงเช้าแค่เช้าเช้าอาจจะเป็นเรื่องของ น้ำมันอาจจะลงอาจจะเลี้ยงเขาเรียกอะไร น้ำมันมันอาจจะเลี้ยงไม่ไม่ทั่วเครื่องยนต์นะครับมันก็เลยทำให้มีเสียง แต่พอ เฮ้ยมันจะเอากูปะเนี่ย มาเบิ้ลใส่หน้ารถสัตว์ นั่นแหละฮะมันอาจจะเป็นเรื่องของเอ่อน้ำมันลงไม่ทั่ว เครื่องยนต์หรือเปล่ามันเลยทำให้มีเสียงตอนเช้าๆแต่พอขี่ไปสักพักช่วงกลางวันเนี้ยเสียงนั้นมันก็หายไปเนี่ยอย่างตอนนี้ไม่มีเสียงแล้วครับ เป็นแค่ตอนเช้าๆอย่างเดียวนะครับ
โอเคต่อไปก็ เดี๋ยวจะเป็นค่าใช้จ่ายในการเข้าศูนย์นะครับส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเป็นตาราง ตารางค่าใช้จ่ายนะครับ มีเอออีกอันหนึ่งนะครับของผมนะครับจุดที่ควรระวังในหน้าจอนะครับผมเอาน้ำไปฉีด หน้าจอเป็นน้ำแบบ แรงๆอ่ะเป็นความดันที่ปืนฉีดครับปืนฉีดน้ำแรงๆ ที่เอ่อที่เขาหยอดเหรียญนะฮะผมไปลองผมไปฉีดดูแล้วก็ฉีดเข้าหน้าจอแล้วพอดี หน้าจอน้ำมันเข้าไปนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของ หน้าจอนะมันมันมีฟองอยู่ข้างในนะครับแต่ตอนนี้มันดีขึ้นละผมมีวิดีโอให้ดูเดี๋ยว
เห็นจุดดำขาวตรงนี้ไหมฮะ นี่ จุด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 เล็กๆนี่นะฮะ ที่ผมนะเอาน้ำฉีดเข้าไป
ตอนนี้ก็ดีขึ้นมาละหลังจากเอารถไป เรียกว่าตากแดดนะฮะตอนนี้ก็ใช้โหมดสีหน้าจอแบบ night mode นะครับเป็นแบบสีดำนะครับมันก็จะมองไม่เห็นลายจุดแต่ถ้าเกิดใช้แบบกลางวัน คือคือเป็นช่วงกลางวันก็จะทำให้เห็นรอยจุดชัดขึ้นนะครับผมก็ใช้สีดำมาตลอด ก็มองแทบจะมองไม่เห็นเลยครับไอ้จุดๆที่บอกครับ ผมมีส่วนของวิดีโอ รถเจ้า Zontes สามห้าศูนย์ ดี นะครับมามาให้ทุกคนได้ดูนะครับสีเทานะครับไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ แล้วก็ของแต่งนะครับผมยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับผมเล็ง ก็เรียกอะไรโช้คหลังไว้นะครับ เพื่อนๆคนไหน ใส่อะไรอยู่บ้างก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างแล้วก็แนะนำผมหน่อยนะผมอยากจะเปลี่ยนเป็นโอลินนะแต่รู้สึกว่าจะรอไม่ไหวนะไม่รู้ว่าจะนานเท่าไหร่ถึงจะมา ตรงรุ่นนะฮะ บางเห็นบางคนใส่แปลงเป็นโอลินแต่ว่าไม่รู้ใช้รุ่นอะไรเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็รอตรงรุ่นอยู่เนาะโอเค งั้นผมขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะเจอกันใหม่อีก สี่พัน โลข้างหน้าก็คือเท่าไหร่ หนึ่งหมื่นสองพัน ใช่ไหมฮะ ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้ Kickworamet สวัสดีครับ
ก็สรุปนิดนึง สี่พัน โลนี้ก็ไม่มีอะไรมีแต่เสียงเครื่องยนต์ตอนเช้ากับหน้าจอผมที่พังนะครับ ตอนนี้ก็ปกติแล้วส่วนเสียงเครื่องยนต์ก็เดี๋ยวรอดูอีกสักพักหนึ่ง ถ้ามันยังไม่ เขาเรียกถ้ามันเป็นหนักขึ้นอ่ะเดี๋ยวให้ให้ศูนย์เช็คนะครับ แต่การขับขี่ก็ปกตินะครับไม่มีอะไรครับแล้วก็การที่ เอ่อเขาเรียกอะไรเสียงเบรกของผมก็ใช้น้ำยามาพ่นฝุ่นออกก็หายนะครับไม่มีอะไร แล้วมีอะไรอีก ก็มีในส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็ดูกันไปเรื่อยๆเนาะ แต่โดยรวมโอเคนะครับผมว่าผมชอบนะครับ เครื่องยนต์เขาใหญ่นะครับแล้วก็แรง อืมก็จะประมาณนี้ครับโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่อีก สี่พัน โลหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ